ในเอกสารนะครับหน้านี้หน้า สิบห้าเนี่ยเขามีบทนิยามมาให้นะครับบทนิยามบอกว่า เราเรียกนะครับลิมิตนะครับเรียกลิมิตของ เอส เอ็น เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ว่าผลบวกของอนุกรมอนันต์นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราหา เอส เอ็น ได้นะครับ ทีนี้ มันมีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งนะครับผลบวกอนุกรมอนันต์เนี่ย ผลบวกอนุกรมอนันต์ ที่หาค่าได้ มักเป็นอนุกรม เรขาคณิต นะครับ ซึ่ง ต้องมี ค่าสัมบูรณ์ของ R หรือค่าสัมบูรณ์ของอัตราส่วนร่วมเนี่ย น้อยกว่าหนึ่ง นะครับ และจะ หา จาก สูตร ก็คือ เอส ที เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ R นะครับ อย่าลืมนะเงื่อนไข ค่าสัมบูรณ์ของ R ต้องน้อยกว่าหนึ่งนะครับต้องน้อยกว่าหนึ่งคือ ถึงหนึ่งก็ไม่ได้มากกว่าหนึ่งก็ไม่ได้ครับ ที่มาดูในตัวอย่างของเรา ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับให้หาผลบวกออกมา วิธีทำเราเช็คเลยครับว่าอันนี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตไหม นะหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนเก้าจะเห็นว่ามันเป็นอนุกรม จากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยครับเป็นอนุกรมเรขาคณิต นะครับมี เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสาม นะครับแล้วก็มี R อัตราส่วนร่วมเท่ากับหนึ่งส่วนสาม นะครับซึ่ง ซึ่ง ทำให้ค่าสัมบูรณ์ของ R เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งเห็นไหมครับค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งส่วนสามมันไม่ถึงหนึ่ง ดังนั้น ดังนั้น ผลบวกอนุกรมอนันต์ก็หาจาก เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ R นะครับ แทนค่าเข้าไปก็จะเป็นหนึ่งส่วนสาม หารด้วย หนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม ขอต่อตรงนี้นะ S อนันต์ก็จะเป็น ด้านบนหนึ่งส่วนสามหารด้วยข้างล่างหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสามเราทำหนึ่งตัวหน้าเป็นสามส่วนสาม นะครับหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสามก็จะเป็นสองส่วนสาม แล้วก็ตัดทอนสามตัดสามไป นะเพราะฉะนั้น S อนันต์ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสองตอบเสร็จแล้วครับ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ผลบวกอนุกรมอนันต์นะครับ สี่บวกสิบบวกสิบหก นะ ในตัวอย่างนี้นะครับ วิธีการหาผลบวกอนุกรมอนันต์ตัวนี้เราก็ต้องหาจากลิมิตของ เอส เอ็น เมื่อ n เข้าสู่อนันต์นะครับ ซึ่งผลบวก เอส เอ็น เนี่ยเราต้องไปเอามาจากข้อเดิมนะครับ เอามาจากข้อเดิมที่เราเคยทำมาแล้ว นี่ เอส เอ็น ของเราก็คือ n ลบด้วย สาม เอ็น กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้ n ลบด้วย สาม เอ็น ยกกำลังสอง ตัวนี้ต้องหาลิมิตเนาะ ต้องเป็นลิมิตของ n ลบด้วย สาม เอ็น ยกกำลังสอง เมื่อ n เข้าสู่อนันต์นะครับ จากนั้นเราก็เทคลิมิตเข้าไปนะ ก็จะเห็นว่าตัวนี้หาค่าไม่ได้นะครับ เทคไปมันได้ตี้ หรือก็คือหาลิมิตไม่ได้นะ เพราะมันเป็นอนุกรมเลขคณิตนะครับ มันจะหาลิมิตไม่ค่อยได้ จดไว้ อนุกรมเลขคณิต จะหา S อนันต์ไม่ได้ ยกเว้นอนุกรมเดียวคืออนุกรมศูนย์ อนุกรมศูนย์คืออะไร อนุกรมศูนย์คือพจน์แรกก็เป็นศูนย์ พจน์ต่อไปก็ศูนย์ พจน์ต่อไปก็ศูนย์ จับมันบวกกันไป infinity พจน์ มันก็หาค่าได้ว่าเท่ากับศูนย์นะครับ มีอนุกรมเดียวนะ